เทศในวงปฏิบัติมันคอยจะเทศไปกว้างขวางให้เสียเวลาเวลาม,มากมายเทศย่นลงมาในจุดสำคัญสำคัญเป็นเทศเรื่องทุกข์ อะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ภูเขาก็เป็นภูเขาดินฝ้าอากาศก็เป็นดินฟ้าอากาศจะกว้างขนาดไหนสิ่งน,น,นั้นไม่ใช่ทุกข์แม้จะอยู่ในบ้านในเรือนในตึกในห้างถึงนั้นก็ไม่เป็นทุกข์อยู่ในสถานที่ใดสถานที่นั้นๆไม่เป็นทุกข์สมบัติเงินทองไม่ได้เป็นทุกข์ สิ่งของมากน้อยที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แต่โลกประหากลัวในสิ่งที่ไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวไม่ยอมสนใจไม่ยอมคิดเพราะฉะนั้นถึงโดนกันอยู่เสมอแล้วหาทางแก้ไขเอาตัวรอดไปไม่ได้นี่โลกเราก็มาโงตรงนี้มีใครจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถหยั่งพระพุทธเจ้ามึงยังไม่มองเห็นใคร ว่าชี้ถูกจุดแห่งทุกแห่งทุกชี้ถูกจุดที่แก้ทุกชี้ลงที่ไหนชี้ลงในเบญจขันธ์ของเรานี้กับใจนี่เป็นหลักสําคัญนี่แหละสถานที่ทุกเกิดเกิดที่นี่ทันว่าเพราะสาเหตุที่จะทําให้ทุกเกิดก็มีอยู่ที่นี่วิบากท,ที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุคือธาตุขันธ์ของเราก็มีอยู่กับตัวของเราที่เรียกว่าร่างกายนี่เป็นวิบาก คือผลของสิ่งที่ผิดขึ้นมาได้จากที่เลสอวิชาตัญหามันผิดให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามเรียกว่าวิบากก็อยู่ที่ตัวของเราผู้ที่จะผิดทุกข์ให้เกิดขึ้นโดยลําดับบภายในยจิตก็เกิดขึ้นภายในยจิตนี่เองไม่ได้เกิดขึ้นที่พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนให้รบกันที่นี่ให้รู้กันที่นี่ หลบปีกปีกตัวด้วยอุบายสติปัญญาทุกแง่ทุกมุมต้องหลบลีกกันที่นี่ต่อสู้กันที่นี่ให้เข้าใจกันที่นี่แก้กันที่นี่พ้นกันไปจากที่นี่ไม่พ้นที่อื่นนี่แต่เพราะยางนิ้ขณะที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นนี่ไม่ค่อยจะได้สติสตังกันถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติและเป็นผู้ที่เคยพิจารณาอยู่แล้วจิตใจจะ ว่าวุ่นขุนมัวกระวนกระวาแต่กับทุกข์เสียทั้งหมดทุกข์เลยฉุดลากเอาจิตใจไปทั้งรวงเอาเข้าไปอยู่ในกองทุกข์นั้นทุกข์เผาจิตให้เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งกว่าเรื่องของทุกข์ในขันต์ไอีกนี่เพราะความไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติ่างที่นี้เราจะตำหนิใครก็ตำหนิไม่ได้ตำหนิไม่ลงเพราะมันเหมือนเหมือนกันใครอยากจะพ้นใครอยากจะจะหลีกหลีกตัวออกแต่มันไปไม่ได้เพราะความรู้ความฉลาดไม่มี อุบายวิธีไม่มีเพราะไม่ได้ศึกษาหนึ่งเพราะการศึกษาและการปฏิบัติยังไม่มีความสามารถเน่ะจำเป็นก็ต้องยอมรับทุกมากน้อยเพียงไรเรต้องยอมรับจิตใจแม่จะเป็นของมีคุณค่ามากก็ต้องทุ่มลงไปให้กิเลสเผาเอาอืให้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นใน่าตในฐันเผาเอาเพราะอ,าอํานาจแห่งกิเลสพาให้หลงเข้าไปให้มันเผาเนี่ยนี่ถึงว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสงครามในโลกไม่มีสงครามใดยิ่งไปกว่าสงครามระหว่างจิตกับขัน ที่แสดงต่อกันและที่กระทบกระเทือนกันความกระทบกระเทือนนี้เคยมีมาแล้วตั้งแต่วันเกิดการเกิดมาเป็นของดีเมื่อไรในขณะที่เกิดก็ออกมาจากช่องแคบจนสลบสลายไม่รู้สึกตัวจนไม่รู้ว่าทุกเป็นยังไงแล้วภาพความจําก็หายหมดในขณะนั้นนี่ก็เป็นความทุกข์แสนสาหัสอันหนึ่งในขณะที่เกิดขึ้นมาแต่โลกไม่ได้สนใจในความทุกข์ประเภทนี้จึงพากันดีใจในเรื่องความเกิด ยินแย้มแจ่มใสต่อความเกิดแต่โศกเศร้ามั่งหวอยในความตายความจริงมันก็เรื่องเท่ากันถ้าจะพิจารณาให้เป็นเรื่องเท่ากันแล้วไม่มีอะไรขีดแตกกันเลยมีรอดตายแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์บำรุงมาเลยรักษากันมาแล้วก็เป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์เหมือนอย่างเราเราท่านท่านที่มองเห็นกันอย่างนี้มันผ่านมาจากทุกที่รอดตายด้วยกันทั้งนั้นถ้าพิจารณาตามหลักธรรมาชาติตามหลักความจริงแล้วจะไม่มีใครที่ไม่เป็นทุกข์ขนาดที่ตกคลอดออกมามันตก ข้อขออกมาด้วยความทุกข์ทั้งนั้นนี่อันหนูก็ไม่ทราบความจำก็หายหมดไม่ทราบว่าเกิดมาแต่เมื่อไรวันใดเดือนใดปีใดใครเป็นพ่อใครเป็นแม่พอโตขึ้นมาก็ถึงจะทราบว่านั่นเป็นพ่อนี่เป็นแม่เกิดวันนั้นเดือนนี้ก็พ่อแม่บอกใ่ลาเวลาเท่านั้นเท่านี้พ่อแม่บอกคนอื่นบอกถึงจะทราบตัวเองไม่มีทางทราบมันมืดมาโดยลำหนักนั่นแหละเรื่องผิด มืดด้วยลบความจดจำของตนจนหายหายหมดด้วยวมันมืดไปหมดนี่เราแสดงเรื่องกองทุกแล้วกระทบกระเทือนกันมาตั้งแต่บัดนั้นอะ่ะจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีอะไรภูเขาทั้งลูกลูกไหนมากระทบกระเทือนเราให้รับความลําบากต้นไม้ใหญ่ๆที่ไหนมากระทบกระเทือนเราให้ลํบาลบากไม่มีน้อยที่สุดร้อยจะหาหนึ่งก็ไม่มีเช่นต้นไม้ล่มทับคนนี้ ร้อยหาหนึ่งก็ไม่มีไอที่ขันล้มทับเรานั่นเอทับอยู่ทุกผู้ทุกคนทับอยู่ตลอดเวลาการพายืนพาเดินพานั่งพานอนพาขับพาถ่ายพานับทานอาหารพานุ่งพาหม่มเพราะอะไรเพราะเรื่องมันทบับทนไม่ไหวต้องหาทางออกหาทางบรรเทากันเราอยู่กันด้วยการบรรเทาแต่จิตมันไม่อยู่ในจุดนี้มันจึงไม่เห็นโทษของโทษที่มีอยู่ภายในตัวเอง จิตมันพุ่งเพ้อเหิมไปโน้นไปคว้าอนาคตเป็นลมเป็นแรงบาดมโนภาพไปโน้นหวานั่นจะดีอันนี้จะดีจะดืดเริงมันเทิงที่นั่นจะสุขที่นี่จะสบายจิตมันเพลิดเพลินไปโน่นเสียงมันเลิมความทุกข์ที่มีอยู่กับตัวทั้งงที่นี่อยู่ตลอดเวลานั่นแหละเราไม่สนใจมันก็เหมือนไม่มีนี่จะว่าเราเหลิงหรือไม่เหลิงของจริงมีอยู่แสดงอยู่ความกตบกทือนในท่าในขันมีอยู่ทําไมไม่เห็นโทษของมันที่มันกทบกทือนตลอดเวลา แล้วเราจะหวังเอาความเพลิดเพลินอะไรจากสิ่งเหล่านี้เล่ายิ่งขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยแล้วก็ยิ่งไปใหญ่ยิ่งทับยิ่งถมเข้าทุกด้านทุกแง่ทุกมุมทีเดียวอวัยวะส่วนไหนเป็นทุกไปด้วยกันเป็นไฟไปด้วยกันหมดเผากันมาที่จิตใจถ้าจิตใจไม่มีธรรมเป็นกราะเครื่องป้องกันแล้วแล้วก็เป็นไฟไปด้วยกันกับธาตุขันยิ่งมีความทุกร้อนและยิ่งเป็นไฟกองที่ร้อนที่สุดยิ่งกว่าธาตุขันอีกเพราะความหลง รู้เท่าไม่ถึงการนี่คิดดูนี่แหละถึงเรียกว่าสงครามให้พิจารณาอย่างนี้แล้วที่นี่ถึงคราจะตายละ่ะขนาดไหนไม่ไม่เหมือนเกิดเกิดมันความจํามันก็ไม่มีสภาพของเด็กก็เป็นอีกอย่างหนึ่งทัง,งที่ทุกข์ความจดจําเหล่านั้นก็ไม่ไม่ค่อยมี ความรู้่ังสาภาวะเกี่ยวกับเรื่องทุกเด็กก็ไม่ค่อยมีมากทั้งๆที่ทุกเหมือนกันก็ตามแต่ที่ตอนเป็นผู้ใหญ่เรานี่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเขานั่งหนักนี่เป็นยังไงเราจะตรงจิตลงที่ไหนเพราะมันมีแต่ไฟทั้งนั้นถึงวันรสุดท้ายมันเป็นด้วยกันหมดเป็นไฟทั้งกองเลยในขันธาตุขันทั้งร่างกายทั้งล่างเนี่ยมันเป็นไฟด้วยกันหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่าง แต่ก็ไม่ได้เป็นไฟเท่านั้นนี่เราจะตรงจิตรง,งใจลงได้ยังไงถ้าไม่ฝึกพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันเตั้งแต่บัดนี้การพิจารณาให้รู้เรื่องตามความจริงของมันก็ทําความเข้าใจอย่างที่เราทราบันที่เคยแสดงให้ฟังรูปเป็นรูปไม่ใช่เรานี่เป็นความจริงนั่นเองยิงอย่างหาอะไรเทียบไม่ได้เลยยิงอย่างสุดส่วน เวทนาเป็นเวทนาคือทุกขนาดไหนก็เป็นเรื่องของทุกแม้แต่ทุกเองมันยังไม่ทราบความหมายของมันเราเราไปให้ความหมายของมันทํใหม่เราไปแบกความหมายของมันมาไว้ในหัวอกของเราให้ทุกทําหมตั้งแต่ทุกขเวทนามันยังไม่ทราบความหมายของมันแล้วมันไม่ทราบว่ามันเป็นทุกเวทนามมันไม่ทราบมันให้รายแก่ผู้ใดมันเป็นความจริงอันหนึ่งล้วนตามหลักธรรมชาติของมันโดยตัวมันเองก็ไม่ให้ความหมายตัวเองแลวไม่ทราบความหมายตัวเองเราเป็นทำไมจึงต้องไปให้ความหมายมัน แล้วไปแบกความหมายนั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองนี่ก็แสดงว่าเรางโง่นะถ้าเราทราบเยอะอย่างนี้แล้วเราก็ให้เขาเราก็เข้าใจว่านั้นเป็นเวทนานั้นเป็นทุกข์อันหนึ่งเราผู้รู้ผู้ดูนี้เราจะดูให้เห็นจนกระทั่งถึงสุดจุดสุดท้ายของทุกข์อันนี้ว่ามันจะแสดงไปถึงไหนมันเกิดแล้วมันก็ต้องดับเหมือนกันไม่ดับในขณะหนึ่งก็ดับในขณะหนึ่งสุดท้ายไม่มีทางดับมันก็ดับในขณะที่ตายน่น เนี่ยหลักสาคัญมีอยู่สองทั้งสุดร่างกายทั้งร่างนี่แล้วก็แบกทั้งทั้งที่ทุกข์ทั้งที่เป็นไปแล้วก็แบกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างแยกไม่ออกถ้าไพิจารณาเมื่อเราทราบชัดว่าร่างกายเป็นร่างกายร่างกายเป็นธาตุอันหนึ่งต่างหากมโนธาตุคือใจนี้เป็นธาตุอันหนึ่งต่างหากไม่ใช่อันเดียวกันแม้จะอาศัยกันอยู่ก็ตามเช่นเดียวกับเราอยู่ในบ้านในเรือนบ้านเรือนต้องเป็นบ้านเรือนเราเป็นเราไม่ใช่อันเดียวกันแต่อาศัยกันอยู่เพียงเท่านั้นหนึ่ง นี่เป็นความเห็นอันถูกต้องที่ระหว่างจิตกับร่างกายก็เหมือนกันแม้จะอาศัยกันอยู่เราก็เป็นเราคือจิตอวัยวะคือร่างกายก็เป็นร่างกายเวทนาก็เป็นเวทนาเป็นแต่เพียงว่าจิตเป็นผู้รับทราบในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นว่าเป็นสุขเป็นทุกข์รับทราบแล้วเราก็มีปัญญาเป็นเครื่องป้องกันตัวเราอีกว่าเวทนาไม่ว่าจะเพียงเกิดขึ้นเพียงเท่านี้ถึงจะเกิดขึ้นมากกว่านี้จนกระทั่งเวทนาทนไม่ไหวมันจะแตกลงไป ก็ต้องเป็นเวทนาอยู่วันกั้งค่ำเวทนาเกิดเวทนาตั้งอยู่เวทนาดับมีเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นถ้าเราไม่เอาเราเข้าไปแทรกแล้วมันมีเท่านั้นตามความจริงนี่นี่เป็นข่านเลยเป็นข้อนหนึ่งที่เราจะทําความเข้าใจให้กับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้องถ้าทําความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้องโดยด้วยปัญญาของเราแล้วถึงจะอยู่ใน่ามกลางกองไฟก็ตามคือท่าขานนี่เป็นเหมือนไฟแต่เขาไม่ให้ไม่ได้ทราบประหมาาตัวเองว่าเขาเป็นไฟ เราพูดเพื่อแก่เรานั่นเองเอาอยู่ในธรรมการแห่งกองไฟเราไม่เป็นไฟด้วยนี่จะว่างไหแต่เราเป็นเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นเอาตั้งอยู่ก็รู้มากน้อยเพียงไรรู้ความรู้นี้ไม่ได้อาภัพมีรู้อยู่ตลอดเวลาขอให้มีสติเถอะรับทราบกันตลอดสายเอาทนไม่ไหวหรือเวทนานี่ขึ้นขนาดไหนทนไม่ไหวเอาแตกแตกเวทนาดับไปผู้รู้นี่มันได้ดับผู้รู้นี่คือใจใจมีปัจฉะที่ไหนไม่ดับไม่มีการดับตั้งแต่นั้นเลมา เิท่องเที่ยวเกิดนวัาตต่างสงสารก็คือใจดวงนี้เองเป็นเพียงว่าไปตามบุญตามกรรมขังตนถ้าเราพิจารณาทางด้านปัญญานิกิจของเราจะแน่วลงสู่ความจริงไม่สะทุกสะท้านกับทุกเวทนาที่เกิดขึ้นทัญญาที่เป็นหมายว่านั้นเป็นเรานี่เป็นของเราก็ความหมายความหลอกเนี่ยเขาก็ทราบว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมามาหมายมาหลอกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างไรเราจะเกิดเราจะตายหมายไปทาําไมเรื่องธาตุเรองขัน์ของเขามีการประชุม หรือการผสมขเขา้าและมีการตั้งอยู่มีการสลายไปตามเรื่องของเขาอา่าไปเสดสันปั้นยอเขาจะไปแบกไปหามเขาถ้าเขาอยู่ตามความจริงของเขาเมื่อเขาทนไม่ได้เขาจะแตกให้เขาแตกไปนั่นเป็นทางหลวงเราจะไปปลูกบ้านผู่เรือนขวางบ้านขวางถนนหลวงไม่ได้เป็นโทษอันนี้เรื่องคติธรรมนาก็คือความตายเกิดแล้วต้องตายนี่ทั้งต้นทางคือความเกิด กลางทางก็คือความตายกลางทางคือความทุกข์ความลำบากที่เป็นมางอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วนี้มันมีแต่กองทุกข์ทั้งนั้นในท่านในขันนี้มีอะไรที่ให้เป็นความสุขความสบายถ้าเราไม่ประกอบขึ้นภนารกิจใจเราให้เป็นความลื่นเริงด้วยคุณงามความดีของเหล่านี้หาความสุขไม่มีในขันอันนี้หรือในโลกอันนี้จะไม่มีใครเจอความสุขเลยนี่วิธีพิจารณาหรือรบกันระหว่างกองทุกข์กับเรา วิญญาณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนอนกันพิจารณาหเห็นตามเป็นจริงอะไรจะเกิดมากน้อยให้รู้ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้นมากน้อยให้รู้ตามความจริงของมันเราเป็นเราทุกเป็นทุกแท้ๆไม่เป็นอย่างอื่นหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้นความจริงเป็นอย่างนั้นย้ำกันลงที่ตรงนี้พิจารณาจนคล่องแคล่วถอยหน้าถอยหลังย้อนหน้าย้อนหลังกลับไปกลับมาพิจารณาอันนี้แหละเรียยว่าเป็นหินลับปัญญาพิจารณาเราจะเอาเพียงผลเดียวหยุด ให้จิตของเราปัญญาของเราหมุนอยู่กับทุกเวท,ท,ท,ทนาเกิดขึ้นมากเท่าไรกำหนดให้มันรู้ทันโดยลําดับลําดับไม่ให้เผลอไม่ให้หลงนันให้มันแยกกันออกได้อาตาก็ตายแต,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 ต่เถิดสบายเลยนี่คืออยู่สบายตายสบายน่นแยกกันได้ไม่ให้ไฟนอกบ้านเข้ามาไหม้ในบ้านเราไม่ให้ไฟในท่านในขันที่มันเป็นอยู่ตามลําจ้งมันมาไหม้จิตใจของเราให้เดือดร้อนไปตามนี่คือวิธีดําเนินวิธีแก้ทุกข์ วิธีรู้เท่าทุกวิธีถอนทุกไม่ให้ทุกคาภายในร่างกายที่เกิดขึ้นอันเป็นทุกขเวทนานั้นเข้ามาเผาโวนจิตใจของเราเราก็อยู่สบายท้าสุขจิตนี้เป็นสาระอันสาคัญไม่เลยมีแต่มีสลายไปเช่นเดียวกับร่างกายธาตุขันเหล่านี้ราจงหวนรักษาอันนี้ไว้ให้ดีด้วยสติด้วยปัญญาของเราเราไม่ได้ล่มจมไป ร่างกายจะแตกก็เป็นเรื่องร่างกายแตกเอาจะว่าร่างกายล่มจมไปก็ล่มจมไปลงหาดินน้ำลมไฟของเขานี่จิตใจไม่ล่มจมไม่แตกไปด้วยจิตใจไม่จิ้มหายเพราะฉะนั้นการตายจึงเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ไปล่มจมกันผู้ปฏิบัติเพื่อความฟื้นฟูตัวเองจะไปล่มจมอย่างนั้นได้ยังไงก็มีแต่งรงตัวไว้ได้ด้วยความภูมิใจของเราเองจิตเมื่อมีความป้องป้องกันตัวได้มีการรักษาตัวได้ในปัจจุบัน เฉพาะอย่างยิ่งขนาดที่เป็นทุกข์มากถึงวาระจนกระทั่งถึงวาระคือตายเรามีการป้องกันหรือมีการพิจารณาเราได้อย่างรอบครอบขอบคิดแล้วไปไหนก็ไปเธอร่างกายแตกไปอันนี้เป็นผู้ป้องกันตัวได้แล้วหยุดได้หลักธรรมชาติขังตัวเองผู้ป้องกันตัวได้ได้นี่แล้วเป็นผู้ปลอด,ลอดภัยทั้งจะไปที่ไหนก็ไปเถอะเมื่อเป็นผู้ปลอดภัยอยู่กับตัวแล้วไปไหนก็ปลอดภัยหนึ่งเป็นหลักสําคัญ นี่ยการปฏิบัติธรรมให้เห็นผลประจักษ์อย่างนี้และต้องเห็นเมื่อปฏิบัติอย่างที่ว่าไม่เป็นอย่างอื่นไปได้เลยให้มันเข้มข้นจิตใจของเราใจตายให้เป็นอย่าไปอ่อนแออย่าไปท้อถอยทุกขเวทนามันเคยมีมาตั้งเดิมใครจะท้อถอยังไม่ท้อถอยกับมันมันก็เป็นทุกขเวทนาไม่เกิดประโยชน์อะไรกับความท้อถอยนอกจากจะมาทับถมเจ้าของเท่านั้นเอง นี่เรียกว่าสง,สงครามสงครามกิตสงครามขันอันเป็นสงรามใหญ่โตยิ่งกว่าอะไรแล้วพูดถึงเรื่องกองทุกอันนี้แหละคือกองทุกทันแท้จริงที่เรารับผิดชอบเรากระทบกระเทือนหรือกระทบกระเทือนกับเราอยู่ตลอดเวลาคือธาตุคือขันคือกิเลสอาสวะซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานี้เท่านั้นไม่มีอันใดที่จะมาทําให้เราได้รับความเดือดร้อนภูเขาทั้งลูกก็เป็นภูเขาไม่เคย มาทับใครออกินผ้าอากาศต้ออยู่ตามสภาพของเขาแต่ผู้รับกองทุกข์ทั้งหลายก็คือธาตุคือขันคือจิตใจของเรล่านี้เป็นผู้รับชินอย่างนั้นรับเป็นสัญญาอารมณ์มร้อนมากหนาวมากเรยุ่งไปหมดอ่าเอานั้นจะเจ็บนั่นปวดนี่น,ะน,นั่นขานนใ่นขันจะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรก็เรือนของโลกมันเป็นโรคความแปรสภาพอน,นิจจังทุกขังหน้าานี้คือโรคแนิทหนึงเอง มีแก่นัวงเราแล้วจะไม่เขาแสดงตัวได้อยังไงอันใดที่มีไม่ต้องแสดงตามเรื่องของมันเราที่มีสติปัญญาก็ให้ทราบตามเรื่องของมันมันก็ไม่เสียท่าเสียทีให้เขาเมือเราพิจารณาอย่างนี้จิตใจเรายิ่งจะมีความเด่นดวงขึ้นมาโดยลำดับเกิดความกล้าหาญทองใสก็ชัดเจนอกล้าหาญก็กล้าหาญเห็นจิตเป็นอันหนึ่งจากขันอย่างชัดเจน ก็ไม่ทราบเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ทราบจะไปหวั่นไหวกับอะไรมันแน่วแน่อยู่ภายในจิตใจมีหลักใจมีเรือนใจมีเกราะป้องกันใจ,ใจิตใจแม้จะอยู่ใน่ามกลางแห่งกองเพลิงคือทุกขเวทนาทั้งหลายที่เป็นอยู่ในขันนี้ก็สักแต่ว่ารับทราบก,กันเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะมาทําจิตใจให้ร่วมจมเสียหายไปเพราะทุกขเวทนา,ทน,าน,นั่นเลยถ้าเราไม่ จะทำำําคำสาหาสจะเราเพราะคาหลงนี้เท่านั้นฉะนั้นจริงต้องเอาปัญญามาใช้พิจารณาให้รอบครอบกับสิ่งนี้หลกนี้มันโรคเกิดโรคเกิดตายไม่ใช่โรคอื่นโรคใดไปที่ไหนมันก็มีปชัช้าเหมือนกันหมดเราจะหลบหลีกจีบตัวนี้ไปไหนจะไม่พ้นความตายความเมนี้มันเป็นเหมือนกันหมดเรื่องเท่ากันผิดกันก็นกไวล้ลำเวลานิดหน่อยเท่านั้นความจริงน้นมันเท่ากันถ้าพิจารณา เราต้องสู้หาที่หลบที่หลีกไม่ได้ต้องสู้จนกระทั่งเข้าใจแล้วนั่นละคือวิธีการหลบหลีกเข้าใจอย่างเต็มที่ก็หลบหลีกได้อย่างเต็มตัวตอดภัยแล้อย่างเต็มใจไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยต่อนตอนเองเราเชื่อที่เลสล้วเชื่อมานานคราวนี้เรากําลัง่ายเทกิเลสออกจะทำลอกมสทำรอ,อบปอกกิเลสออกเชื่อธรรมเชื่อพระพุทธเจ้า ตัดไว้ชอบยินไม่มีผิดไม่มีพลาดปฏิบัติตามพระองค์แล้วแค็งแกร่งปลอดภัยไม่มีอะไรเข้ามาเหยยบย่ำทำลายจ,จิตใจอยู่ก็เป็นสุขปลอดภัยไปก็ไม่มีภัยมีเดชเพราะตัวปลอดภัยอยู่กับตัวเองตัวเองรักษาตัวด้วยดีแล้วไปไหนก็ไปพบไหนก็พบเถอะผู้ที่มีธรรมคลองใจต้องเป็นสุขทั้งนั้นไม่มีอเรื่องคำมาล่มมาจม ความร่มความจมมันสร้างกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนหาสาระไม่ได้ในตัวมองดูตัวแล้วเป็นหาสาระไม่ได้เลยนั่นแหละคือสร้างความร่มจมความดีเราสร้างให้ยู่ประจับกับใจของเราอย่างชัเกเจนตัวนี้มันจะร่มจมไปที่ไหนมีแต่ความสุขกายสบายใจทีไหนก็สบายอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมเห็นคุณค่าเป็นคุณค่าเห็นประจั์กับใจของผู้ปฏิบัติ เราเกิดมาไนภพบนี้ได้พบพระพุทธศาสนาไน้พระพุทธปฏิบัติเต็มสติกําลังความสามารถคนที่ไม่มีศาสนาหาหลักหาแหล่งไม่ได้นั่นละ่ะร้อยจะหาทั้งชักหนึ่งมันมีเหรอือเราเทียบกันทั้งโลกนี่ร้อยครับตอนหนึ่งมันจะไม่มีนะยุ่งกันหาแต่ความสุขแต่ไม่ปรากฏว่าใครเจอความสุขเจอตั้งแต่ทุกข์กันทั้งนั้นไปที่ไหนบนนอื้อไปหมดทั้งโลก ทำไมทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็มันไม่หาในจุดที่ควรจะเจอแล้วมันจะเจอได้อย่างไงหาจุดที่เจอสิพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วเจอแล้วจึงแนะนสิ่งที่ทรงค้นพบแล้วนั้นมาสอนโลกโลกปฏิบัติตามนั้นจะผิดหวังไปที่ไหนเพราะเป็นจุดอันเดียวกันกันกบพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นและทรงพบมาแล้ววิธีการก็วิธีการอันเดียวกันสิ่งที่จะให้พบก็คืออันเดียวกันไม่ใช่เป็นอย่างอื่นอย่างใด ไม่มีก่อนมีหลังความจริงนั้นเป็นจริงเหมือนกันหมดใครจะปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้พระเจ้าปรินิพพานแล้วก็ไม่ขัดข้องเพราะทางเดินได้ประทานไม่แล้วคือปฏิปทาเครื่องำเนินถึงความสิ้นทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตักผูมีศาสนาก็มีทางที่จะพ้นทุกข์ไปได้โดยลําดับผูิไม่มีนั่นสิหลักใจไม่มีเรือนใจไม่มีสาระของใจไม่มีสรณะของใจไม่มี เอาแต่ภายนอกเป็นสาระตายแล้วก็หมดคุณค่าเอาความสุขไปไว้กับสิ่งโน้นสิ่งนี้ก็ไว้กับโลกนั้นโลกนี้ทวีปนั้นทวีปนี้วัตถุสิ่งของเงินทองอันนั้นนี่เอาความสุขไปไว้โน่นเอาจิตใจไปไว้กับโน่นพอโน้นสลายไปนั้นหมด่าถึงนั้นไม่สลายเวลาเราจะตายก็หมด่าอีกหาความเป็นสาระไม่ได้เลยนั่นเนี่ยเรียกว่าคนขาดที่พึ่งเราไม่ใช่คนเช่นนั้นกำลังสร้างที่พึ่งภนาจิตใจ พึ่งภายนอกแล้วได้พึ่งมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้อาศัายมาพอสมงควรพอรู้หนักเบาของมันแล้วทีนี้เราจะสร้างสาระสาคัญขึ้นภายในจ,จิตใจที่เรียกว่าอัตตะสมบัติหรืออริยทรัพย์ขึ้นภายในจิตใจข้งตนอันเป็นทรัพย์อันตระสนนี้ให้สมบูรณ์พูนจุดขึ้นเดิมดนะบผมขอให้มีความพยายามพยายามมากน้อยหนักเบาเพื่อเราทั้งนั้นความลําบากลําบนเราอย่าถือว่าเป็นอุปสรรค มันจะเป็นมันจย่าอย่าถือมาเป็นอารมณ์จะเป็นอุปสรรคต่อการดาเนินของเราอันใดที่ควรเป็นประโยชน์แก่เราในขณะนี้ขณะใดก็ตามให้รี้เร่งล่ขวนขวายเพราะความตายนั้นน่ะเซ็นทัญญาไว้แล้วกับเรามาต้องตายแน่ๆนะนะแต่ไม่ได้บอกวันเวลาเท่านั้นเราจะนอนใจได้ที่ไหนว่าวันไหนวันจะตายเราทราบแต่ว่าจะตายเซ็นทัญญาไว้แล้วตีกลางไว้แล้วกับเราทุกคนแต่วันเวลาไม่ตีเรายังจะนอนใจหรือเขาไม่ตีปันเวลาเขามาเอาเมื่อไหร่ก็ได้เป็นเมื่อไหร่ก็ได้ รีบจะเรื่งแต่บัดนี้อัจเชวะกิจจะมาตับปังโภทัญ,ญามะนังสุเวนะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนมาตินนาควรทํากิจที่เป็นผลเป็นประโยชน์เป็นสาระสาคัญแก่ตนเสียในวันนี้ไม่ควรคํานึงถึงวันนั้นวันนี้เพราะความตายที่เป็นเหมือนพญามาจุราชนั้นอ่ะไม่ได้กําหนดเวลาเวลาว่าจะมาเมื่อ,อไร่ท่าสายบ่ายโมงอะไรไม่ว่าทั่งนั้น แล้วมีใครที่จะรอดพ้นไปได้ปัญญาเฉลียวฉลาดขนาดไหนก็ไม่พ้นเรื่องความตายใหญ่ยยกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะผลล้องต้นคือต้นเหตุมันเกิดขึ้นมาความเกิดเป็นขึ้นมาแล้วความตายจะม,มีนั่นเป็นไปไม่ได้เราทำเทียงในบัดนี้อย่านอนใจ การคืนกลางวันมันมีเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นเราอย่าไปสําคัญนันหมายอย่าหวังแปลความสุขความเจริญกับมืดกับสว่างนั้นถ้าว่ามืดสว่างนี้จะเอาความสุขให้คนได้จริงๆแล้วเราคนทุกคนเกิดมาพบแล้วความมืดความสว่างบรรดาที่มีในตาความสว่างก็เห็นความมืดก็เห็นทําไมมีความทุกข์อยู่เต็มหัวใจด้วยกันหากว่าสิ่ง่านี้จะเอาความสุขความสบายให้คนตามที่คาดหมายหรือวาดมโนภาพไว้นั้น เพราะฉะนั้นจริงเป็นเรื่องโมฆะยางจิตลงในจุดที่จะเป็นทุกข์เพราะทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อแก้จุดนั้นแล้วสุขจะเกิดขึ้นที่นั่นแหละนะแล้วมันเกิดขึ้นที่ไหนเวลานี้นอกจากเกิดขึ้นในธาตุในขันธ์ในจิตใจของเราไม่มีที่อื่นเป็นที่เกิดของทุกข์แต่ละคนละคนเป็นเรือนรับรองทุกข์ทั้งหมดเมื่อเป็นอย่างนั้นจริงต้องสร้างเรือนรับรองทมขึ้นมาด้วยสติปัญญาศรัทธาความ เชื่อความน้บสายความภาคความเปลี่ยนให้ขึ้นในสถานที่แห่งเดียวกันแล้วกําจัดสิ่งที่มืดมนอนตรการทั้งหลายนี้ออกหเหลือแต่ความสว่างรกระจ่างแจ้งขึ้นภายในาจ,จิตใจผู้นั้นแหละการคืนก็ตามกลางวันก็ตามเป็นผู้มีราตรีอันเดียวเท่านั้นนานน,นานหวาคือมีความสว่างสวายอยู่ตลอดเวลาไม่นิยมมาเป็นกลางวันกลางคืนอ,อยู่ที่ใจนั่นแหละคือผู้มีหลัก ผู้มีอริยทรัพย์ผู้มีความสุขชกบอยู่ที่ใจใการแสดงก็เห็นสมควรจึงขอยุติเป็นันตรงนี้